තරທෝවසාසති කන්ທ පන ආතිපති මහාරරචාය සති සෝතාවිිතත්ස පවජමානා මහපරලා ඉතිමන්ත චතිමන්ත වන්නවන්තය සතිනෝමෝතමානාथංස किन्नञ्जरि सङ्ग्रा चरुण्णो तपसा सती कुम्भाधिपति महाराजाय सती सोभूता वितत्सा भवोधमाना महाफल्ला इति मन्तोदिमन्तो वर्णवन्तो यषति नोमोधं मानाथंसो पाचिमञ्जलि सम्राचाविरूप को वसा सतीनाखानाधिपति महाराजाय सती सौपुत्रापि तत्स भावोदिमाना महाफल्ला อุตระนิติสังราชาโกยโรตเปสาสติยาคานังอาทิปติมหาราชายสติโสพุทธาวิตัสสะภะวุฒมานามหาปันลาอิฏิมันตุทุติมันตุวันนวันตูยสัตติโนโมธทมานาทั้งสุ

ยีปิระเทเจคาเมตรวนาคาหันเลเคหวาทุมหิเคเตยุมาจายันตุีวาชนะชละวิสมิยขาคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราวาชนังสาธุเมสุนันตุ ธรรมสุวนกาลูอยัมภทันตาธรรมสุวนกาลูอยัมภทันตาธรรมสุวนกาลูอยัมภทันตาโยโสสุปกฺขอรหํสมฺมาสมฺพุทฺโธ

न्दीघ्रतय सुखायः सम्मासम्बुद्धो भुको Otang bakawantang atiwademi Tawak hatu bakawatanamu Tawak hatu bakawatanamu Amang namasami Amang namasami Supatipanno bakawantosa wakasangku Supatipanno ตอนนี้ไปบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจสมาทานทิ้งแปนดนโมตัสมมส,มมตตสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสมมส,มมตสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสมมส,มมตสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Ka <todicata> อุท uh ังสระนังขจามิอุทังสระนังขจามิอมังสระนังขจามิอมังสระนังขจามิทังขังสระนังขจามิทังขังสระนังขจามิโยิยัมปิอุทังสระนังขจามิโยติยัมปิอุทังสระนังขจามิโยิยัมปิธีอมัง สระนังขจามิภูติยมปีตังมังสระนังขจามิภูติยมปีสังขังสระนังขจามิภูติยมปีตังมังสระนังขจามิภูติยมปีพุทธังสระนังขจามิภูติยมปีพุทธัง ปิยมปิธรรมังสระนังขจามีปิยมปิธรรมังสระนังขจามิปิยมปิสังฆสระนังขจามีปิยมปิสังฆสระนังขจามิปานาติปนตาวีระมณีสิกขาวัทถสัมมาทิยามีปานาติปนตาวีระมณีสิกขาปะทถ อะินาธานาววรมณีสิกขาปัตังสมาธิยมิอะินาธานาเวรมณีสิกขาัทังมาธิยมิ บำรหมจริยาวีระมณีสิขาวัตถํสมาทิยามิอระมมตริยาเวระมณีสิกขาปะทังสมาิยามิสาวะาวระมณีสิขาวสมาทิยามิ บูชาวาตเวรมณีสิกขาปัตังสมาธิยามิรามิริยะมัชฌะปมายตฐานนาวีราณีสิกขาบัตังสมาธิยามิ สุราเมระยำวชัดธรรมะฐานนาเวรมณีสิกขาปัตตังสมะทียามิการะปูชนะเวระมณีสิกขาปัตตังสมะทียามิการะปูชนะเวระมณีสิกขาปัตตังสมะทียามิอาเจคีโตวายทิตวิสุกขะทัชนา มาลาคันทวิเลปนักทารณะมันดาณวิภูสนทานาเวระมณีสิกขาวัตังสมาธิยามินาเนตยตวากิตวิสุขทัศนามาลาคันทวิเลปนักทารณะมันดาณวิภูสนทานา เวรามณีสิกขาปัตตังสมาธียมิขจาิยานะมหาสิยนาวีระมณีสิกขาปัตตังสมาธียมิขจาศยนามหาศยนาเวระมณีสิกขาปัตตังสมาธียมิมานีอัตถาสิกขาปัตตนิสีเลนสุขติยันติ สีเลนะโพคัสัมปทาสีเลนะนิปุติยัาติตัสมาสีลังวิสุทะเย่ย <c oughs> ตอนนี้ไปพระอยาโยนทั้งหมดตั้งใจสมาทานกรรมฐานอันนั้นไม่ยังพุตส่าหกเพือวัตุภพพาคณะมการังกรรูมาเสีย Namo tassa bhagavato จัตามีพระเจ้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระผู้เจ้าทั้งหลายหอมอกกายถาวายชีวิต สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายพระพุทธเจ้าทั้งหลายรั พระบรมีพระพุทธเจ้าทุกทพระองค์พระเจ้าพุทธเจ้าทุกทพระองค์พระเจ้าพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายรูายฌา์ทั้งหลาย สืบสืบกันมามีหลวงพ่อปานวัดบานมังคูเป็นที่สุดขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้าสู่ภาวะพระกรรมฐานทั้งสี่สิบพันพระปีติทั้งห้าและวิบัตนาญาญทั้งเก้า ทาน Hand ท,านท,านทานั้งสี่สิบทัพระปีทั้งห้าพระปีติทั้งห้าวิปัสนาญาณทั้งเวิปัสนาญาณทั้งเก้าาังเกิดรากฎโมามังเกิดรายกฎไมกายทวารไกายทวาร ีทวันในวจีวันมโนทวันในมโนทวันข้าพระพุทธเจ้าขอพระพุทธเจ้ารบัตดิวนี้เถิดขารับดิวนี้ขอได้ยกจิตของ้าพเจ้าาได้รวยกจิตของเจ้าขึ้นสู่ภาวะแห่งเมตตจิตสูภาวะแห่งเมตติตบาย้กุณจิตราบกุหนดจิตรูภาวะการต่างๆรู้ภาวะต่างๆเหตุเหตุ ลอดีตอนาคตและปัจจุบัน,นได้ทุกขณะจิต,ท,จตที่ปรารถนาจะรู้เมื่อร,รูรรรร้แล้ว เห็นภาพนั้นได้ชัดเจนแจ่มใสได้ัดเจนจ่มสพยากรณ์ได้ทามงความเป็นจริงทุกประการเหตุใดที่อยาพึงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าเหใดท่าบงเกิดแ่ข้าพเจ้าจะร้เหนั้นรู้เหตุนั้นได้โดยไม่ต้องกำหนดจิตแม้แต่ป็นการใดแมการนการบัตรเทียวนี าทา่าน,นประโยคนาวาจรทั้งหลายเวลานี้การเวลาที่จะเจริญพระกรรมฐานเข้ามาถึงแล้วฉะนั้นขอประโยคาวาจรผู้เป็นสาวกขององสมเด็จพระบาททิพแก้วอย่าลืมทรงอารมณ์ความดีในพระพุทธศาสนา รวมความดีที่จะเตือนกันไว้เสมอก็คือว่าจงอย่าสนใจในจริยาของบุคคลอื่นอย่าเหยียดหยามคนอื่นอย่าดูถูกดูหมิ่นคนอื่นอย่ายกตนข่มท่านเพราะอาการอย่างนี้แปลการของความเร็วที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเข้าถึงอุปกิเลน,นคนที่นินทาคนเสียดสีคนเปรียบเลยว่าคน ถ้าความดีมีอยู่มากเขาก็ด่าดาว่าคนน้อยนินทาคนน้อยเสียสีคนน้อยถ้าความเลวอยู่มากก็นินทาเสียดสีคนอื่นมากถ้ามีความดีสุดตัวหมดตัวก็หมายควาการนินทาว่าร้ายบว่าคนอื่นไม่มีทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่หมดกิเลสคนที่หมดความชั่วย่อมไม่มองเห็นคนอื่นว่าชั่ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาท่านพุทตรบริษัทชายหญิงที่เป็นประโยคขาวจรพิสุสมัมณรก็ตามวันนี้ก่อนที่จะทำอะไรทั้งหมดจงรักษาอารมณ์เลือกความดีในพระพุทธศาสนาให้ทรงตัวเพราะการอย่างนี้แปลการทรงฌานจิตจะมีความเยือกเย็นฌานจะทรงตัวญาณต่างๆที่ได้จะมีความผ่องใส เปลือกของความดีประเภทนี้ที่องค์มสมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่านหนึ่งท่านทั้งหลายจงอย่าสนเจ้าท่านทั้งหลายจงรักษาศินให้บริสุทธิ์ึ้นหนึ่งเราจะไม่ทําลายศินได้ตนเองจะาไมยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทําลายศินไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทําลายศินแล้วรายการที่สอง จงรักษานิวรณ์พยายามรักษากำลังใจย้ายนิวรณ์เข้ามาครอบงำขณะที่ทำความดีแต่ความรักในระหว่างเพศเกิดขึ้นให้ใช้กายคาตาุสติกับอสุสบกรรมฐานเข้าริตรอนทันทีแต่ความโกรธความย่ำบ,บายเกิดขึ้นความไม่ชอบใจเกิดขึ้นให้ใช้พรหมิหันสีหรือกสินสีเข้าริตรอน แต่ความง่วงจะเกิดขึ้นทำใจใเข้มแข็งลืมตาให้กว้างขยี้ตาแต่ลมพุ่งซ่านจะเกิดขึ้นให้ชะนาปานุติกรรมฐานโดยเฉพาะคือลมไม่ใจเข้าออกรู้ลมเข้าลมออกไว้เป็นปกติความพุ่งซ่านจะหมดไปและเราต้องเป็นผู้มีสติมีปัญญาไม่สงสัยในผลของการปฏิบัติ ถ้าผลการปฏิบัติเกิดขึ้นให้ใช้กำลังใจที่บริสุทธิ์ผดผ่องเข้าพิจารณาว่าเป็นความจริงหรือว่าเป็นอุปาทานหลังจากนั้นทรงพรมหารสีให้เป็นปกติพรมหารสีเป็นความดีที่เลี้ยงทั้งสมาทั้งศีลทั้งทานและวิปัสนาญาณบุคคลใดทรงพรมหารสีลได้บุคคลนั้นก็มีศีนบริสุทธิ์ และสมาธิและฌานสมาบัติก็ทรงตัวปัญญาก็แก้วกล้ามีเฉียบฉลาดสามารถกำจัดกิเลสได้เป็นสมุทเทหารถ้าทรงอาการอย่างนี้ได้ต้องทำให้ครบถ้วนอย่าคิดว่าเป็นประเพณีถ้าเราพลาดความดีขั้นเปลือกในพระพุทธศาสนานี้เราจะไม่มีโอกาสพบความสุข อย่าพบความทุกข์นั่นก็คือนรกเมื่อทรงความดีตามนี้ได้แล้วหลังจากนี้ไปก็จะนาตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบาทิพแก้วที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าโยอยาติดในโลกธรรมทั้งแปดประการด้วยยาหวันไหวให้เข้าใจตามความเป็นจริงว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีที่เกิดมาในโลกนี้ แม้แต่ว่าถุธาตที่ไร้วิญญาณหรือรูปปั้นที่ไร้วิญญาณก็ต้องกระทบกระทั่งกับอาการของโลกกระทำแปประการคือเขาไม่กระทบแต่อโลกธรกระทาเข้าไปกระทบเขาเองโลกกระทํแปดประการคืนหนึ่งได้ลาบมาสองเสื่อมลาบอันนี้คนกน็ดีใส่คนดีก็ต้องมีการหวังได้ ถ้าเราไม่ได้เราก็อดตายก็มีความจำเป็นจะต้องทำจะต้องแสวงหาก็ขอแสวงหาด้วยความบริสุทธิ์ผุดผ่องอย่าคดอย่าโกงอย่าลักจะโมยอย่ายื้อย่าแย่งของของเขาชีวิตของเราเลี้ยงไม่มากมันก็ทรงตัวแล้วต่อไปมันก็ต้องตายต่อมาได้ราบแล้วความเสื่อมราบก็ต้องสลายมีขึ้นอีก เงินลาบที่ได้มาเราได้มาเพื่อใช้สอยดัยงนั้นเราก็ต้องมั่นใจว่าลาบที่เราได้มานี้มันก็ต้องหมดไปวันหนึ่งขางนารวมความมันได้ลาบมาแล้วอย่าดีใจเกินไปอย่าลืมตัวคิดว่าทรัพย์สมบัติส่วนนี้จะอยู่กับเราตลอดการตลอดสมัยแต่เมื่อท่านลา,าบสลายตัวไปเราก็ไม่เสียใจเพราะทราบอยู่แล้วว่าจําเป็นต้องใช้ ในโลกกรําคู่ที่หนึ่งจำไว้ให้ดีว่าอย่าสะเทือนใจคืออย่าดีใจเมื่อได้หลบับอย่าเสียใจเมาาื่อหลับหมดถือว่าเป็นเรื่องธรรมดารายการที่สองการได้ยศถาบรรดาศัก์ยศถาบรรดาศักด์เสี่ยมไปไอันนี้ก็เป็นของปกติเหมือนกันเขายกย่องสรรเสริญเราได้เขาก็ตกเราตกลงได้เหมือนกัน เขาชูเราได้เขาก็เหวี่ยงเราหลงได้อย่าไปสนใจกรบลาบยศเสนเสริญสุข <c oughs> เรื่องยศถาบรรดาศักดิ์อย่าสนใจให้มากเกินไป <c oughs> ท่านให้เรารับเราคิดอยู่เสมอว่าท่านให้เราได้ท่านถอนทอดถ,ถอนเราได้เอาคืนได้เหมือนกันท่านให้มาเราพอใจท่านดึงเอากลับไปเราไม่เสียใจทำใจปกติถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา คนมียศถาบมดาสักขนาดไหนก็แก่ตายเหมือนกันคนไม่มียศถาบมรดาสักก็แก่ตายเหมือนกันแต่ว่าความสุขความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่มียศหรือไม่มียศมันอยู่ที่ความฉลาดหรือสุขปรนันถ้าเราไม่เกาะติดในยศไม่เสียใจมายศหมดไปชื่อว่าเป็นคนฉลลาดหัวขนก็ครอบให้เมื่อไรก็ได้ เขาจะโยนทิ้งจากหัวเราไปเมื่อไรก็ได้เป็นเรื่องของเขาเราก็สบายใจทําจิตให้เป็นอุเบกขาคือวางเฉยแต่รมทั้งสองอย่างได้ยศมาก็เฉยไม่กระโดดโลดเต้นยศหมดไปก็เฉยไม่กระโดดโลดเต้นจิตก็เป็นสุขก็ขต่อไปคู่ต่อไปคือนินทากับสัรเสริญ นินทากับสรรเสริญนี่จะว่าแต่คนที่มีชีวิตสัตว์ที่มีชีวิตเลยถูกนินทานและถูกสรรเสริญแม้แต่รูปปั้นวัตถุธาตุต่างๆที่ไม่มีจิตใจก็ยังถูกนินทานได้รับการสรรเสริญรวมความว่าคนในโลกนี้เราหาคนดีจริงๆยากคนดีจริงๆก็ได้แก่พระอรหันเราหายากหน่อย ยิง่งคนในโลกนี้คนที่มีกิเลสมากกว่าคนที่หมดกิเลสเราต้องรักษากำลังใจไว้บนกับปกติเพราะเรารู้ตัวอยู่เสมอว่าเวลานี้เราอยู่กับคนที่มีกิเลสกิเลสคือความสุกปรกของจิตเมื่อจิตสุกปรกปากของเขาก็สุกปรกด้วยมือเท้าร่างกายของเขาก็สุกปรกด้วย ในเมื่อเราอยู่กับเสียงสปกปรกแล้วก็ต้องระมัดระวังจะตกใจเมื่อความสกปรกมันเข้ามาถึงถ้าความสกปรกเข้ามาถึงคือการนินทาก็ดีการสรรเสริญก็ดีเราทําใจวางเฉยเหมือนกับเราอยู่กลางแจ้งแดดออกก็ยอมรับความร้อนถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาฝนตกก็ยอมรับความเย็นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถือว่าเราจะไม่ดีหรือไม่ชัว่วเพราะความร้อนและความเย็นเราจะดีใจชั่วจะมีความเป็นสุขแลอไม่เป็นสุขอยู่ที่ผลการปฏิบัติข้อน,นี้ชั้นใดแม้คานินทาดาสัรนเสิญสก็เช่นเดียวกัน <c oughs> ถ้าใครเขาสั่นเสิญเราเราก็วางคําสั่นเสิญสไว้ทําท่ามันดีใจแต่เฉยเฉย ใครเขานินทาแล้วก็อยาดสร้างความเดือดร้อนอยากสร้างความสะเทือนใจคิดว่าคนนินทาคนก็คือคนเลวคนสรนเรินคนพูดไม่ตรงตามความเป็นจริงก็คือคนเลวในเมื่อความเลวเราไม่ต้องการเราก็ไม่ติดในคำานินทาและสันเริญวางเฉยทั้งสองอย่าง ถือคติที่องค์สมเด็จพระสัมมาทัมุทธเจ้าทรงนรัดว่านินทาะสรรเสริญเป็นธรรมดาของชาวโลกเขาชมเราว่าดีถ้าเราเร็วเราก็ไม่ดีไปตามคำเขาพูดเราเรวถ้าเราดีเขาติเราว่าเร็วล้วก็ไม่เร็วไปตามคำเขาพูดรวมความเราจะดีหรือเราจะเร็วยทติผลการปฏิบัติย้อนหลังเข้าไปบรรดาท่านพุทธบริษัท อารมณ์ที่ส่งสะเก็ดของความดีอารมณ์ที่ส่งปลื้กข้างความดีเรามีครบถ้วนไหมอารมณ์ที่ส่งกระแพ้กระพี้ของความดีคือป,ปุกเพนิวาสานุปิยานการระลึกชาติเราทําไ่เสมอขค่องตัวหรือเปล่าก่นของความดีในพุทธเจ้าที่พุทธเจ้าสอนสอนคือที่ปุขุยานที่จตัวปปาทยาน <c oughs> ที่ทรงตัดไว้ในธมบริการสดเราทําคร่องตัวหรือเปล่าหลังจากนั้น จงเอาใจของบรรดาทุกท่านไปตั้งไว้ที่นนิพานคือใช่พระนิพานเป็นอารมณ์ทำจิตโดยนิยมคิดว่าขึ้นชื่อวนุสโลกเป็นทุกเต็มไปด้วยความสุขปรกโสโครกมีแต่ความมุ่นวายเทวดาเรือพรมมีสุขชั่วคราวอยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่ก็ต้องสเสด็จก,กลับความสุขจริงๆอยู่ที่นิพานหลังจากนั้นก็ตั้งใจไว้ว่าขึ้นชื่อาวการเกิด การเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรคนด,ด,นดีจะไม่มีสำหรับเราและพยายามริดรอนโลภความโลภในการให้ทานในจาขคานุสติกรรมฐา,านริดรอนความโกรธด้วยพรหมิหารสีริดรอนความหลงในจิตใจ,ใจดีเข้าใจตามความเป็นจริงตามที่กล่าวเมื่อกี้นี้คือไม่ติดในมนุษย์โลกเทวโลกอรหมโลกเอระบรรดาท่านพุทธบริษัต เวลาที่จะพูดหมดแล้วตอนนี้ไปบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบาทที่แก้วให้ทําสมาธิและวิปัสสนาญาณตามกําลังของท่านจนกว่าจะถึงเวลาสองทุ่มเขาจะเปิดแผ่นเสียงอุทิศส่วสนแม่นมาจบหลังจากนั้นไปขอทุกท่านตามกิจอบ,บ่าสบายการเจริญของท่านในตอนนี้ท่านจะนั่งจะน,นอนจะยืนก็เดินก็ได้ตามปัธยาศัย ขอปฏิบัติในที่ของตนอรรญญาท่านพุทธศาสนิกชนขอยุติุตธเพียงท่านนี้